เน็ตหลุดเน็ตช้า Wi-Fi ไม่แรงวันนี้ผมมีเราเตอร์มาแก้ไขปัญหาครับ นี่คือเจ้าตัว TP-Link Archer BE 400นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเราเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับมาตรฐาน WiFi 7 บ้านใครยังใช้ WiFi 5 WiFi 6 อยู่ ลองดูคลิปนี้ไม่แพงแต่ผมบอกได้เลยว่าเน็ตแรงแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าตัวเราเตอร์จากทาง TP-Link นะครับ จริงๆ รุ่น TP-Link เนี่ยผมเคยรีวิวไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 6 Wi-Fi 6E จนมาถึงยุค Wi-Fi 7 นะครับ แล้วอย่างส่วนตัวผมเนี่ยรังโจรของผมเนี่ยใครถ้าสมมติได้ติดตามผมเนี่ย ผมก็ใช้พวกอุปกรณ์ของทาง TP-Link อยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว AP Wi-Fi 7 Switch ของตัว TP-Link หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Omada Cloud อะไรต่างๆเนี้ยผมใช้ของทาง TP-Link อยู่จริงนะครับ ดังนั้นค่อนข้างมั่นใจกับแบรนด์นี้ได้ถ้าไม่ดีเนี่ยผมน่าจะไม่เลือกเอามาใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันรองรับ Wi-Fi 7 แต่ราคาของเขานะครับไม่ได้สูงแบบหลัก 20,000 บาท 30,000 บาท 10,000 บาท ตัวนี้นะครับไม่ถึง 5,000 บาทด้วยกันเป็นเราเตอร์ Wi-Fi 7 ที่เรียกได้ว่ามีราคาที่เข้าถึงได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ต้องอธิบายกันนิดนึงนะครับ จริง ๆ แล้ว Wi-Fi เนี่ยมันจะมีแบ่ง segment หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั่ว Wi-Fi 6 นะครับก็จะมีคลื่น 2.4 กับคลื่น 5G พอเป็น Wi-Fi 6E เนี่ยก็จะมีคลื่น 2.4 คลื่น 5G แล้วคลื่นที่งอกมาใหม่ก็จะเป็นคลื่น6 GHz นะครับ แต่ความหมายการตีความบัญญัติยางของคำว่า Wi-Fi 7 เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมีตัวคลื่น GHz 6 กิกนะครับเขาแค่บอกว่าต้องรองรับฟังก์ชัน MLO เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราเตอร์ตัวนี้เป็น Wi-Fi 7 จริง แต่ไม่มีคลื่นของตัว6 GHz มาให้ใช้งานนะครับ ถ้าสมมุติเราลองดูที่หน้ากล่องตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการเขียนเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Dual Band นะครับ Wi-Fi Router แล้วก็ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 6.5 Gig Dual Band Wi-Fi 7 นะครับ ซึ่งเขามีฟังก์ชัน MLO Multi Link Operate นะครับผมในส่วนตรงนี้ แล้วตัวนี้มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือตัวพอร์ต LAN ครับ ตัวพอร์ต WAN ของเขาเนี่ยมี 2.5 กิกมาให้อย่างละหนึ่งเลย ดังนั้นถ้าสมมติใครอยากใช้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจความเร็ว 2,000 เมกนะครับ คุณสามารถใช้เราเตอร์ตัวนี้ได้ แต่ถ้าสมมติบ้านคุณเป็นเราเตอร์ที่เป็นพอร์ต LAN 1 กิกอยู่เนี่ย คุณจะไม่สามารถสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่มันเป็น 2,000 ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมาตันที่เราเตอร์อยู่ดีเนาะ ตัวนี้รองรับ 2.5 กิกมี 2 ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามีตัว cover กระจายนะครับให้ตัวเสาเนี่ยมาถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัว Ultra Smooth Wi-Fi ลดในเรื่องของ ping นะครับ Low latency ทำให้การใช้งาน Wi-Fi เนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องมาก ซึ่งถ้าสมมติเราดูตัวเราเตอร์ตอนนี้ เราจะเห็นว่าโอ้โห มี 6 เสา เสาเยอะมาก ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันจะแรงไม่ทั่วบ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้เรามาลองดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เขาจะมีเขียนเอาไว้ว่าเราเตอร์ตัวนี้ไม่มีคลื่น6 กิกนะครับ ก็จะมีแค่ 2.4 ที่มีความเร็วอยู่ที่ 688 นะครับ แล้วก็จะมีตัว 5 กิกนะครับที่มีความเร็วอยู่ที่ 1,764 ด้วยกันซึ่งจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของตัวฟังก์ชัน Easy Mesh นะครับที่เขายังคงรองรับอยู่เช่นเคย ถ้าสมมติใครที่แบบว่ามีเราเตอร์ TP-Link ตัวเก่าอยู่ แล้วรองรับฟังก์ชัน Mesh เหมือนกันเนี่ยคุณสามารถใช้ตัวเก่าเนี่ยทำการ Mesh แบบไร้สายโดยที่แค่เสียบตัวปลั๊ก AC ก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องลากสายแลนแต่ความเร็วมันก็จะลดทอนกันไปอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ความเจ๋งของเขายังมีในส่วนของตัวนี้ครับนี่คือ 4K QAM นะครับเขาบอกว่าจะทำให้การส่งแพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยมันได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นถึง 120% เลยนะครับแล้วก็ยังคงรองรับในส่วนของตัว Alexa หรือว่า Google Assistant นะครับใครที่ทำพวกระบบ Smart Home ระบบ IoT อะไรต่างๆเนี่ยเราเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าคุณใช้เราเตอร์แถมที่ผู้ให้บริการแถมมาเนี่ยแล้วคุณใช้อุปกรณ์ IoT อย่างบ้านผมเนี่ยผมมีอุปกรณ์ device IoT เป็น100ชิ้นนะครับ CPU มันจะเอาไม่ไหว แต่ตัวนี้ทำออกมาเพื่อรองรับอุปกรณ์ IoT ได้เต็มรูปแบบนะครับแล้วผมบอกเลยนะครับว่าตัวเราเตอร์ตัวนี้มันสามารถตั้งค่าได้หลายโหมดนะครับอย่างเช่น Router Mode ก็คือใช้จาก ONU ตัวเก่าอ่ะมาเสียบเข้าที่ตัวนี้หรือว่าใช้เราเตอร์ตัวเก่า bridge mode มาให้มันเป็นเราเตอร์หรือถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณมีเราเตอร์เทพอยู่แล้ว คุณต้องการแค่กระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับสามารถตั้งเป็น Access Point Mode ได้นะครับเรามาลองดูหน้าตาเราเตอร์กันนิดนึงหรือว่าพอร์ตก่อนเลยแล้วกันนะครับพอร์ตสำคัญมากสำหรับตัวการใช้งาน อย่างแรกเลยเขาจะมีในส่วนของตัวปุ่ม WPS นะครับที่เอาไว้เหมือนกับเชื่อมต่อ แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่ม Reset นะครับพร้อมทั้งอินเทอร์เน็ตครับช่อง WAN ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต 2.5 กิกนะครับแล้วก็จะมีตัวช่อง LAN ที่เป็น 2.5 กิกอีก 3 พอร์ตที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต LAN 1 กิกด้วยกันนะครับฝั่งต่อมาครับก็จะมีในส่วนของช่อง DC adapter เอาไว้สำหรับเสียบไฟเลี้ยงพร้อมทั้งปุ่มเปิดปิดก็สามารถกดเปิดกดปิดเราเตอร์ที่ตรงนี้ได้นะครับแต่เราเตอร์ตัวนี้แอบมีฟังก์ชันเด็ด 1 ตัวหลายคนน่าจะชอบคือเขามีตัวพอร์ต USB 3.0 มาให้ครับตรงนี้ถ้าสมมุติคุณอยากจะต่ออุปกรณ์อะไรต่างๆเพิ่มเติมต้องการใช้ตัวระบบ Network แต่อุปกรณ์ไม่รองรับอะไรพวกนี้อันเนี้ยมันก็ยังสามารถเอามาพลิกแพลงใช้งานได้หลากหลายอยู่สำหรับตัวพอร์ต USB ตัวนี้นะครับแบบ 3.0 ด้วยนะครับทีนี้หน้าตาเราเตอร์เป็นอย่างไรบ้างถ้าเราลองมาดูกันนะครับอย่างแรกถ้าลองมองจากทางด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นว่าตัวเครื่องมีรูแล้วเป็นรูจริงที่ให้อากาศเข้าออกได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับดังนั้นเราเตอร์ตัวนี้ความร้อนสะสมจะไม่ค่อยสูงแน่นอนนะครับทีนี้ต่อมาในส่วนของตัวด้านหน้าครับมีโลโก้ TP-Link อยู่นะครับพร้อมทั้งรูระบายอากาศแบบเต็ม steam เลยตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟแสดงบอกสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเครื่องขึ้น Wi-Fi 2.4 5G มีอินเทอร์เน็ตอยู่ไหมพอร์ตแลนเป็นยังไงเสียบ USB หรือเปล่ามีการล็อกอะไรอยู่หรือเปล่าก็จะมีไฟบอกสถานะในบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังเขาจะมีรูมาให้2รูด้วยกันนะครับเผื่อคุณอยากจะแบบว่าฮึบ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 แล้วคุณก็จะเอาไปติดที่ผนังกำแพงคุณสามารถแขวนเกี่ยวมันก็จะเกี่ยวแล้วก็อยู่ในระนาบประมาณนี้ได้หรือว่าคุณอาจจะตั้งเสาเป็นอย่างนี้ครับปุ๊บเพื่อให้มันส่งสัญญาณในรูปแบบนี้หรือจะส่งให้ไปด้านบนปุ๊บแล้วก็ไปด้านข้างอย่างนี้ก็ทำได้นะครับก็เรียกได้ว่าเขาดีไซน์ออกมาให้ใช้งานได้แบบค่อนข้างสะดวกทีนี้นะครับถามว่า ในกล่องมีอุปกรณ์อะไรแถมมาบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสายแลนนะที่รองรับอินเทอร์เน็ต 2.5 กิกได้แบบสบายๆ แน่นอนเขาให้เราเตอร์ที่มันเป็นแบบ 2.5 กิก port มาแล้วเขาก็ต้องแถมสายแลนนะครับ ซึ่งตัวสายนี่เป็นแบบสายแบนด้วยถือว่างานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว DC adapter นะครับภายในกล่องเนาะ ตัวนี้ผมลองเสียบปลั๊กเอาละครับ การกินไฟของเราเตอร์ 1 ตัวเนี่ยไม่ได้กินเยอะเลยนะครับ แค่ 6 วัตต์เท่านั้น ดังนั้นถ้าสมมติคุณคิดว่า เฮ้ย การเสียบเราเตอร์อินเทอร์เน็ตสมัยนี้ มันจะต้องถอดปลั๊กไหมเวลาออกไปนอกบ้าน จริง ๆ ไม่จำเป็นนะครับ เสียบคา 24 ชั่วโมงค่าไฟไม่กี่บาทนะครับ เดือนนึงไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำอ่ะ ทีนี้เรามาลองดูวิธีการตั้งค่า setup กันดีกว่า เพราะผมบอกได้เลยนะครับว่าแค่คุณหยิบโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องขึ้นมาครับ แล้วคุณสแกน QR code ด้านข้างตรงนี้ครับ เขาจะมี QR code เพื่อไว้ดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับของทาง TP-Link หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับคุณก็จะได้แอปหน้าตาอย่างนี้มาครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแอปของทาง TP-Link เองที่เอาไว้ setup คุณก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องติดตั้งในส่วนของตัวนี้ เปิดไฟเลี้ยงให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมมาสอนการ setup กันครับ ก็หลังจากที่เปิดเราเตอร์จนเสร็จไฟมีขึ้น 3 จุดแล้วนะครับ ให้ทำการเข้าแอปพลิเคชันสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกด้านมุมบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีให้เลือก 2 อย่างนะครับเราเตอร์แบบมาตรฐานกับเพิ่มอุปกรณ์ขยายสัญญาณแน่นอนเรายังไม่มีเราเตอร์เราเลือกไปที่ตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าให้ตรวจสอบไฟสถานะนะครับ ตรงนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว 3 จุดนะครับ ก็กดต่อไปนะครับปุ๊บตรงนี้เขาบอกว่าให้ทำการสแกน QR code บนสติกเกอร์ผลิตภัณฑ์ ซึ่งตรงนี้ให้กดต่อไปได้เลยนะครับ ตัว QR code ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ให้คุณทำการสแกนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บนี่หลังจากที่สแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งขึ้นมานะครับว่าให้ทำการเข้าร่วมเครือข่าย Wi-Fi ไหมนะครับ ก็กดเข้าร่วมไปครับ หลังจากนั้นนะครับ รอเพียงแค่สักพักเดียวครับนี่ครับเจอเรียบร้อยพบตัว Archer BE 400 เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการตั้งค่าอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเชื่อมต่อเราเตอร์กับโมเด็มของคุณนะครับ ก็คือเอาตัวสายแลนจากตัวโมเด็มคุณเนี่ยมาเสียบที่ช่องตัว WAN นะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นตัวสายที่ผมเสียบมาจากเราเตอร์ตัวหลักของผมนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องสีน้ำเงินด้านหลังตรงนี้ครับปั๊บนี่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะทดสอบโดยการเป็น AP Mode หรือว่าตัว Access Point Mode แล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi ไม่แรง สามารถ setup เป็น Access Point แบบผมก็ได้ แต่ถ้าคุณต้องการดึงประสิทธิภาพให้เต็มที่สุด ผมแนะนำว่าให้เซตเป็น Router Mode นะครับอ่ะตอนนี้ผมเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกันปั๊บนะครับเขาบอกว่าให้ทำการ restart โมเด็มของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าการตั้งค่าถูกต้องนะครับ ก็โมเด็มถูก restart ปุ๊บตรงนี้ตั้งค่ารหัสผ่านอุปกรณ์นะครับ คุณก็ตั้งค่าได้เลยว่าคุณจะใช้รหัสอะไร เสร็จปุ๊บกดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่เดียวนะครับ
One minute later.
ตอนนี้ครับตัวเราเตอร์ของเราเนี่ยก็จะทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายุคนี้ setup ค่อนข้างง่ายมากนะครับอ่ะมาหน้านี้นะครับเขาบอกว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นแบบไหน Dynamic IP หรือว่าเราจะตั้งค่าระดับสูง ผมขอเน้นง่ายไว้ก่อนนะครับ กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ตั้งชื่อเครือข่าย Wi-Fi ตรงนี้ผมจะตั้งเป็นว่า TP-Link แล้วกันนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามันคือชื่อ Wi-Fi อะไรนะครับ แล้วก็เป็นตัว BE อันนี้ความเร็วมาอยู่ที่ 6,500 ผมตั้งเป็น TP-Link BE 6500 แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน Wi-Fi ให้เรียบร้อยครับ หลังจากตรงนี้ครับกดถัดไปนะครับเขาจะมีการถามว่าให้เราทำการอัปเดตเราเตอร์อยู่สม่ำเสมอไหมก็ตั้งช่วงเวลาได้นะครับ อันนี้เขาจะตั้ง auto ไว้ตี 3ถึงตี 5เพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ตรงนี้นะครับเขาก็จะถามยืนยันว่า password เราถูกไหม Dynamic โอเคหรือเปล่าชื่อ Wi-Fi อะไร password อะไรนะครับ ก็กดใช้งานได้เลยนะครับ และตรงนี้เนี่ยก็จะทำการตั้งค่าเราเตอร์เป็นไง แค่นี้เราเตอร์ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วภายในอีก 2-3 นาทีครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะถามว่าให้อนุญาตค้นหาไหมก็กดอนุญาตไปนะครับนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเสร็จแล้วเราเข้าในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้เรียบร้อยนะ ถ้าสมมุติเราลองมาดูนะครับ ชื่อ Wi-Fi ของผมเนี่ยกลายเป็นตัว TP-Link BE 6500 เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมา test speed กันดูดีกว่าครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ อันนี้เราขอ test กันแบบอยู่ข้างๆเราเตอร์นิดนึง ซึ่งตัวโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นตัว iPhone 16 Pro Max นะครับเขารองรับแค่ Wi-Fi 6E เท่านั้นยังไม่รองรับ Wi-Fi 7 ยังไม่รองรับตัว MLO นะครับ แต่ speed ที่ test ออกมาได้ครับ 1,520 นี่ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราลองดูค่าอัปโหลดครับว่าเท่าไหร่ ซึ่งอินเทอร์เน็ตบ้านผมเนี่ย ผมสมัครแพ็กเกจเอาไว้ที่ 2,000/1,000 นะครับ แต่ว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตวิ่งได้ 1,530/963 เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wi-Fi 7 สักครู่หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมหยิบโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wi-Fi 7 เต็มรูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Honor Magic 7 Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดู ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมบอกตรงนะครับ มันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์ device ที่คุณใช้ด้วยหรือเปล่า ถ้าอุปกรณ์คุณรองรับ Wi-Fi 7 มันคุ้มค่ามากๆครับ ที่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเราเตอร์เพื่อให้มันสามารถ support กับความเร็วที่โทรศัพท์มือถือคุณรับได้ครับ แล้วตัวเลขความเร็วนี่อยู่ที่ประมาณ 1,200 แล้วครับ ตอนนี้ 1,300 1,500 1,600แล้วก็อัปโหลดครับ 990 โอ้โห ก็เรียกได้ว่าแทบจะวิ่งเต็ม speed เลยนะ จริง ๆ ดาวน์โหลดตอนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเน็ตมีการใช้งานอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมลอง test speed ให้ดูอีกหนึ่งรอบครับ ย้ำ2รอบแล้วกันว่าความเร็วมันจะไปขนาดไหน ว้าว 1,400 นี่ 1,200ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ วิ่งกันแบบ 1,500 1,600 อยู่ใน range ประมาณ 1,600 นะครับ ก็ถือว่าแรงไหมสำหรับส่วนตัวผมผมว่าแรงมากแต่เวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ในบริเวณที่แบบนั่งข้างเราเตอร์ขนาดนี้ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ตามสถานที่ในสตูดิโอผมดีกว่าว่าความแรง Wi-Fi จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ตรงนี้เป็นระยะประมาณ 8-10 เมตร อยู่ในห้องเดียวกันไม่มีกำแพงขวางกั้นนะครับ เรามาลอง test กันดูอีกหนึ่งที่ครับ โอ้โห เดี๋ยว กลายเป็นว่าแรงกว่าตอนที่อยู่ข้างเราเตอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,600 1,700 กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าแรงมากแล้วก็ในส่วนตัวอัปโหลดครับ ยังคงวิ่งเต็ม speed อยู่ ดังนั้นถ้าสมมติเราเตอร์อยู่ภายในห้องเดียวกันห่าง 10 เมตร 15 เมตร ผมก็ยังไหว เพราะตอนนี้ผมอยู่ห่างเราเตอร์ประมาณ 10 เมตร ความเร็วเต็ม speed เหมือนเดิมครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่โต๊ะกินข้าวเราเตอร์อยู่ในห้องนะครับ ระยะทางประมาณ 10 เมตรเหมือนเดิมแต่มีกำแพงกั้น เรามาลองดูกันครับ จริง ๆ Wi-Fi เนี่ยแพ้ในส่วนของตัวกำแพงนะครับว้าว เราเตอร์ตัวนี้ส่ง Wi-Fi แรงจริงครับ 1,400 ถือว่าใช้งานได้แบบเต็ม steam เลยนะครับผมตัวนี้แม่ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยโอ้โห สุดยอดครับนี่คือจุดยอดฮิตที่ Wi-Fi ไม่ถึงครับห้องน้ำแล้วเราก็ชอบใช้ Wi-Fi ในห้องน้ำกันนานมากตอนนี้กำแพงทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะครับเป็นระยะทาง20เมตรได้แล้ว 15-20 เมตรแล้วนะครับเรามาลอง test กันดูครับ นี่ครับความเร็วเนี่ยหายไปแล้วนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่า3กำแพงแต่ถามว่ายังแรงไหมสำหรับผมผมมองว่าแรงมากนะก็วิ่งได้กันแบบ500สบายๆส่วนค่าอัปโหลดเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ350เกือบจะ400นี่คือความแรงของตัวเราเตอร์ไม่ถึง 5,000 บาทครับมาต่อกันอีก1จุดนะครับชั้น2ห่างจากเราเตอร์สุดนู่นเพราะว่าเราเตอร์เนี่ยอยู่หลังตากล้องไปแล้วก็อยู่ที่ชั้นล่างแล้วบ้านผมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นถ้านับเป็นระยะทางแบบเดินขึ้นมาฟึบฟึบฟึบเงี้ย20 เมตรบวกๆแน่นอนนะครับแล้วผมบอกเลยว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนมากชั้น2จะย่ำแย่ถ้าเราเตอร์อยู่ชั้น1ลองดูกันครับ speed ความเร็วครับโอ้โห เอาจริงๆนี่ผมก็แอบอึ้งเลยนะที่มันยังเกาะสัญญาณได้แบบ 2-3 ขีดนะครับแล้วความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยวิ่งอยู่ที่127 เมกะบิต per sec นะครับก็ถือว่ายังแรงอยู่ในระดับหนึ่งที่เรียกได้ว่าเล่นเน็ตดู YouTube ดู Netflix 4K อะไรอย่างเงี้ยยังไหวอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าอัปโหลดอยู่ที่78ด้วยกันทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปให้เราเตอร์อยู่ใต้เท้าพอดีกับชั้น2ว่าเป็นยังไงไปดูกันตอนนี้นะครับเรามาอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือชั้น2ซึ่งเราเตอร์เนี่ยอยู่ข้างล่างตรงที่ผมนั่งพอดีเป๊ะเลยนะครับก็เหมือนทดสอบกับบ้านปกติทั่วไปอ่ะคงไม่มีใครวางเราเตอร์ชั้น1ชั้น2กันเยอะก็คงวางเราเตอร์ไม่ชั้น2ก็ชั้น1เรามาลอง test กันดูครับว่าจะเป็นอย่างไรมา ไปนี่ครับความเร็วก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ100โอ้โหเกือบ200เหมือนกันนะเนี่ยก็เอาจริงๆถ้าสมมติเราลองปรับเสาจากแนวตั้งให้มันเป็นแนวนอนเพื่อให้มันยิงสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็อาจจะได้อินเทอร์เน็ตที่แรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีทั้งหมด6เสาอาจจะปรับ2เสาให้เป็นแนวนอนเพื่อให้มันแรงมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับเอางี้เดี๋ยวผมจะลองปรับ2เสาดูให้มันเป็นแนวนอนแล้วเดี๋ยวเราลอง test กันอีกหนึ่งรอบว่าจาก194และ159จะเป็นยังไงลองดูกันครับ ก็ตอนนี้วางปรับเสาเรียบร้อยตามที่เห็นลอง test ดูครับช่วยหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมบอกแล้วเป็นยังไงอันนี้แค่ปรับ2เสานะครับจากตั้ง6อันเนี่ยให้กลายเป็นนอน2ตั้ง4นะครับความเร็ว Wi-Fi จากดาวน์โหลดแค่100กว่าๆกลายเป็น286เกือบ300อัปโหลดกลายเป็น229ดังนั้นผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครใช้เราเตอร์ตัวนี้เนี่ยข้อได้เปรียบของเขาคือมันมี6เสาครับแล้วถ้าคุณบอกว่าบ้านคุณมี2ชั้นใช่ไหมคุณก็ปรับเสาเนี่ยให้มันวางนอนสัก2ต้นอีก4ต้นอยู่ที่ชั้นแบบแนวตั้งให้มันใช้งานได้ครอบคลุมหรืออาจจะเป็นนอน3ตั้ง3ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนลองปรับในการใช้งานดูเพราะผมบอกได้เลยว่าทิศทางของเสา Wi-Fi เนี่ยมีผลนะจ๊ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว TP-Link BE 6500 หรือว่าเจ้าตัว Archer BE 400 ตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับ ทาง TP Link เนี่ยประกาศเปิดตัวมาที่ 4,990 บาท แต่ผมลองดูตามโลกออนไลน์นะครับ ราคาขายจริงไม่ถึงครับ อยู่ประมาณ 4,000 กลางๆ แล้วกันแล้วแต่ร้านนะครับ ก็ 4,500 บวกลบผมตีไปประมาณนี้ ถามว่าการจ่ายเงิน 4,500 บาท ได้เราเตอร์ WiFi 7 คุ้มแค่ไหน อันนี้ต้องถามก่อนเลยว่า 1 อุปกรณ์ภายในบ้านคุณมีรองรับ WiFi 7 หรือยัง ถ้าสมมติคอมพิวเตอร์คุณรองรับ WiFi 7 โทรศัพท์มือถือคุณรองรับ WiFi 7 คงไม่มีเหตุผลไหนที่ไม่ควรที่จะต้องอัปเกรดในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าในบ้านคุณน่ะอุปกรณ์ยังมีแค่รองรับ Wi-Fi 6 หรือว่า 6E นะครับ อันเนี้ยก็ไม่มีเหตุผลในการอัปเกรดเราเตอร์มาเป็น Wi-Fi 7 นอกเสียจากว่าคุณใช้เราเตอร์ของผู้ให้บริการอยู่นะครับแล้วมัน KK เกินไปมันไม่แรงมันมีปัญหามันค้างมันอะไรต่างๆ การใช้งานแบบนี้ทำให้แบบเน็ตมันแรงมากยิ่งขึ้น มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันของทาง TP-Link เนี่ยอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าใช้งานค่อนข้างง่ายครับ ปรับอะไรไม่ยุ่งยาก ซึ่งเราลองดูหน้าต่างเนี่ยเขาก็จะมีบอก ตอนนี้เครื่องกำลังใช้งานอยู่ 2 เครื่องก็คือ iPhone ของผมแล้วก็มือถือ Honor อีก 1 เครื่องนะครับมีสถานะเครือข่ายเป็นอย่างไรนะครับครบความเสี่ยงนี่มีการตรวจสอบความเสี่ยงได้ ถ้าสมมุติกดเข้าไปดูนะครับว่ามันมีความเสี่ยงใดๆนะครับเขาบอกว่าเราเตอร์ตัวนี้จริงๆมีเฟิร์มแวร์ใหม่ออกมาแล้ว ควรที่จะต้องทำการอัปเกรดนะครับ เราก็สามารถกดอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวเราเตอร์ได้เลย ซึ่งวันนี้ที่ผม test อ่ะยังไม่ใช่เฟิร์มแวร์ล่าสุดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพที่ทำออกมาได้นี่ก็โคตรแรงแล้วนะครับ อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมก็จะมีการป้องกันอุปกรณ์ IoT ป้องกันการบุกรุก ป้องกันเว็บอะไรต่างๆ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ควบคุมเนื้อหาโดยผู้ปกครองตั้งเป็นเวลาอะไรต่างๆ แล้วก็การตั้งค่า Wi-Fi ต่างๆเนี่ยเราสามารถเซตได้ทั้งหมดผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ นี่ผมยังไม่ได้หยิบโน้ตบุ๊กหยิบคอมพิวเตอร์มา set up เราเตอร์เลย แค่ใช้แอปของทาง TP-Link เนี่ยก็สามารถจัดการได้แล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับ บ้านใครเน็ตช้าเน็ตอืดเน็ตกระตุก Wi-Fi ไม่แรงพื้นที่ 300 ตารางเมตร วันนี้ผมลอง test ให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าออฟฟิศของผมเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 300 ตารางเมตร ผมวางเราเตอร์ไว้ที่ชั้น 1 ปรับเสาอย่างนี้ปุ๊บ ชั้น 2 นี่วิ่งเกือบ 300 นะครับ มุมบันไดนี่วิ่งอยู่100 กว่าๆเรียกได้ว่าครอบคลุมบ้านที่มีพื้นที่การใช้สอย 200ถึง300 ตารางเมตรได้แบบสบายๆเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ